ใครไปมาบ้างแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาไปเที่ยวสวนเยาวพากันครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เดินทางแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับผม สวนแห่งนี้อยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีกิจกรรมให้น้องๆหนูๆและครอบครัวได้ร่วมสนุกกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกขนาดเล็ก การปั่นจักรยานสำหรับเด็ก และจักรยานสำหรับครอบครัว และยังมีมินิซูให้ชมอีกด้วยครับ และที่นี่ยังมีร้านอาหาร คาเฟ่ เครื่องดื่ม และไอศกรีมครบครัน เอาเป็นว่ามาที่นี่จบครบในที่เดียว และที่สำคัญสวนเยาวภาแห่งนี้ไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ